ก็มีพระองค์เล็กๆนั้นมาให้ทุกท่านนั้นได้ดูกัน แล้วก็จะได้ดูที่เนื้อหากันนะครับ พิมพ์แข้งซ้อนนะครับ ซึ่งมวลสารหลักๆที่ ผมลงไปด้วยก็ลังมาล่านะครับ ซึ่งเป็นมวลสารที่หลวงปู่ยิ้มนั้นได้อธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานว่ามีสิ่งของบางอย่างขาดหายไปคือมวลสารรังผึ้งที่ปิดกับหน้าพระพุทธนะครับ ซึ่งเอามาเป็นมวลสารหลักๆของท่านทีเดียว มวลสารนี้ทุกอย่างท่านก็คงจะได้ดูคลิปของคนอื่นที่เขาพูดเรื่องเนื้อหากันไปแล้ว แต่วันนี้ผมก็เอาพระพิมพ์แข้งซ้อนมาให้ดู นี่ก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ก็ทุกอย่างนั้นคือให้ดูที่เนื้อนะครับ เนื้อของพระนะครับ เนื้อของพระนั้นคือต้องมีความเก่านะครับ เก่าจริง แล้วก็สภาพพระนั้นจะดูได้ง่ายทีเดียวกับพิมพ์แข้งซ้อนองค์นี้ องค์นี้ก็เห็นแล้วนะครับว่าเนื้อพระนั้นจะออกสีเหลืองอมน้ำตาลนะครับ องค์นี้พระนั้นก็มีปิดลักนะครับ นี่ก็ดูทรงโครงสร้างพิมพ์พระกันนะครับ เห็นไหมครับว่าช่วงนี้เห็นไหมครับ ช่วงนี้นั้นจะมีเนื้อเกินนะครับ เนื้อเกินนะครับ เนื้อเกินออกมา ทีนี้ลักษณะพิมพ์พระนั้นคือดูด้านหน้ากันก่อน เพื่อทุกท่านนั้นจะได้พิจารณาเนื้อหาหลักการที่ตรงไปตรงมานะครับ นี่ก็ด้านซ้ายเห็นไหมครับว่าศอกด้านซ้ายนั้นจะสูงกว่าด้านขวาเห็นไหมครับ ด้านขวานั้นศอกนั้นจะลงต่ำนะครับ ลงต่ำแล้วก็ดูนะครับ ดูกล้ามนะครับ ดูกล้ามเห็นไหมครับว่ากล้ามนั้นมีความที่ชัดเจนถึงพระองค์เล็กก็มีความชัดเจน แล้วก็มาพลิกมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เห็นไหมครับว่าจะอ้วนใหญ่นะครับ อ้วนใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ อ้วนใหญ่ทีเดียว ทีนี้จุดที่สำคัญพิมพ์แข้งซ้อนนั้นซึ่งจะดูที่ไหนกันก็ดูที่แข้งนะครับ แข้งเห็นไหมครับ ช่วงนี้จะกระดกขึ้นเห็นไหมครับ ช่วงนี้จะลาดเห็นไหมครับ จะลาดนิดหนึ่งแล้วก็เนินเนินแล้วก็กระดกขึ้นเห็นไหมครับ ลักษณะของพิมพ์แข้งซ้อนนั้นคือให้ท่านนั้นจำที่พิมพ์นะครับ แล้วก็ดูช่วงกลางด้วยนะครับว่ามีความเก่าเนื้อหาพระนั้นจะเป็นเช่นไรอย่างไรก็ดูที่เนื้อจริงๆ นี่คือเนื้อของท่านนะครับ เห็นไหมครับว่าเนื้อของท่านนั้นจะมีความนุ่มตาสบายตา เวลาดูนั้นคือดูให้รู้ว่าความเก่าของรักนั้นเก่า เป็นเนื้อ เช่นไรก็พิจารณาเปรียบเทียบดูเนื้อที่แท้จริงเห็นไหมครับว่าลักนั้นจะเกิดความมันเงาทีเดียวแล้วก็เนื้อนั้นจะเห็นเป็นสีอะไรก็พิจารณาได้ง่ายทีเดียวครับ นี่ก็ช่วงท้องเห็นไหมครับช่วงท้องนั้นคือความเก่านี้บ่งบอกถึงอายุของพระที่แท้จริงเลยแล้วก็ลักนั้นก็บ่งบอกอายุได้นะครับแล้วก็ล่องช่วงกลางเห็นไหมครับ ลักษณะพิมพ์แข้งซ้อนนั้นจะหาได้ยากมากทีเดียวเพราะว่าเป็นพระ ที่องค์เล็กมากทีเดียวนะครับองค์เล็กองค์เล็กแล้วก็ราคานั้นก็ ค่อนข้างจะสูงทีเดียว ถึง สี่แสน ห้าแสน วงการเขาว่ากันนะครับนี่ก็มาดูด้านข้างกันนะครับด้านข้างของ ด้านซ้ายของพระนะครับเห็นไหมครับ ดูเนื้อครับดูเนื้อ เมื่อท่านดูเนื้อนั้นท่านจะพิจารณาได้เห็นเนื้อที่แท้จริงเลยแล้วก็ความที่เนื้อนั้นมีความมันนะครับความมันนี้ ต้องดูให้ออกนะครับดูลักษณ์ให้ออกดูเนื้อที่แท้จริงให้ออกแล้วก็ ทุกอย่างท่านจะรู้ที่แท้จริงเลยว่าพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนั้นซึ่ง ลงลักอย่างนี้ลักนั้นเราจะเห็นสภาพลักษณ์ที่แท้จริง สภาพลักษณ์ที่แท้จริงนั้นคือจะเอามา วิเคราะห์หรือว่าเปรียบเทียบกับพระที่ท่านจะเช่าหาบูชา ท่านนั้นจะพิจารณาเนื้อเป็นหลักได้นะครับเนื้อนี้เป็นหลักเลยนะครับเนื้อดู ดูด้านหลังเห็นไหมครับยุบ เห็นไหมครับแยกนุ่มตา นะครับ เวลาท่านดูนั้นท่านจะมีความรู้สึกว่าสบายตาทีเดียวเลยเพราะว่าพระองค์นี้ถึงจะองค์เล็กแต่เนื้อหานั้นค่อนข้างจะมีความชัดเจนทีเดียวกับพระองค์นี้ แล้วก็ดูพิมพ์จำพิมพ์นะครับแล้วก็จำด้านข้างว่าเนื้อเกินนั้นเนื้อเกินอยู่ช่วงไหนนะครับลักษณะอย่างไรก็ดูที่พิมพ์ดูที่เนื้อนะครับเนื้อนี้ พิสูจน์กันได้ที่แท้จริงนะครับถึงพระจะองค์เล็กก็พิสูจน์ได้ทีนี้ก็มาดูอีกองค์หนึ่งนะครับคือ พระนั้นต้องมี หลักการต้องมาเปรียบเทียบกันแล้วก็มาดูเนื้อที่แท้จริง ทรงพิมพ์อันเดียวกันนะครับก็มาดูเนื้อรอย ที่เราเห็นกันเห็นไหมครับว่ารอยนั้น เราจะเห็นว่ามีความเก่า เนื้อนั้นจะมีรอยยุบแยก นะครับแยกย่นนะครับ ย่นจริงนะครับต้อง ต้องย่นจริงนะครับย่นจริง ถึงท่านจะแยกแยะเนื้อออกนะครับย่นแล้วก็เนื้อนั้นก็จะผุด้วยนะครับ พิมพ์แข้งซ้อนนั้นเนื้อนั้นพิสูจน์ได้ผมเอาเข็มนั้นสัมผัสดูนะครับเนื้อจะนิ่มจริงนะครับเนื้อจะนิ่มจริงแล้วก็ นี่ก็อีกข้างหนึ่งนะครับ ดู แนวข้างเห็นไหมครับ แนวข้างนั้นคือ ดูนั้นก็ต้องดูที่ความ ชัดเจนของเนื้อนะครับความเก่า เก่าจะบ่งบอกท่านเองนะครับว่าท่านนั้นคือจะศึกษาพระแต่ละองค์แต่ละอย่างนั้นท่านก็ต้องศึกษาที่เนื้อนะครับเนื้อเนื้อนี้เป็นหลักแล้วก็ความเก่านั้นเป็นหลัก ความเก่านั้นจะบ่งบอกท่านนั้นจะ รู้ว่าพระ แต่ละองค์ แต่ละอย่างนั้น ที่ท่านศึกษาอยู่นี้คือ ท่านนั้นเคยเห็นพระ ถูกพิมพ์หรือเปล่าหรือว่ายังไม่เคย ท่านก็ดูไว้กับองค์นี้ก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยไปศึกษาองค์ต่อๆไปนะครับ องค์นี้ก็อาจจะเป็นองค์ครูก็ว่าได้นะครับองค์ครูก็ว่าได้เห็นไหมครับสภาพด้านหลังนั้นเนื้อนั้นย่นนะครับย่น เพราะว่าพระหนึ่งถ้าไม่มีลักษณ์เราเห็นเนื้อสภาพอย่างนี้ เนื้อหานี้ค่อนข้างจะดูดีมากทีเดียว แล้วก็ท่านนั้นจะไม่ผิดหวังนะครับถ้าท่านดูพระองค์นี้แล้วท่านจะไม่ผิดหวังทีเดียวครับเพราะว่าสภาพนั้นคือ เก่าจริงเหี่ยวจริงย่นจริง นี่ก็ พิสูจน์ได้ง่ายๆเลยนะครับการพิจารณาพระหลักการพิจารณาพระให้ถูกต้อง แล้วก็ท่านนั้นดูด้านล่างกันนะครับ ด้านล่าง ก็ให้ดูด้านล่างนะครับ เนื้อของพระนี้จะนุ่มตานะครับนุ่มตาทีนี้ก็มาดูองค์ดำอีกครั้งหนึ่งนะครับองค์ดำนั้นคือ บางครั้งท่านก็คงจะดูยังไม่ทั่วนะครับ ก็ให้ดูทั่วๆนะครับเนื้อ จำลักนะครับจำลักแล้วก็ดูความเก่าดูเนื้อหาที่ ค่อนข้างจะมีความที่ชัดเจนเนื้อของพระนั้นจะนุ่มตานะครับเวลาท่านนั้นศึกษาพระแต่ละองค์ท่านก็ต้องพิจารณาที่ แท้จริงเพราะว่าพิมพ์แข้งซ้อนนี้ พิมพ์แข้งซ้อนนี้ราคานั้นค่อนข้างจะสูงนะครับ สี่แสนห้าแสนเลยผมบอกตามตรงเลยวงการเขาว่ากันเลยนะครับวงการเขาพูดกันสนั่นเลยหายากนะครับพระปิดตาองค์เล็ก